พี่ป๊อปเลือกเลยกวินอยากได้ลายไหนอะลูก
เอาอยากได้ลายอันนี้อะ อยากได้
อันนี้เหรอ อ่ะเลือกเลย ป๊อปมาทำอะไรนะคะ พี่ป๊อปจะทำอะไรบอกก่อน
มันเลิกคิดไปนานแล้วแต่ว่าอยากกิน
<laughs> อ่ะ
ก็คือ
เป็นอ๋อ เป็น candy candy อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เดี๋ยวนะมันอยู่ไกลเกิน candy ต็อก
เรียนที่เขา
<coughs>
ทำยังไงอะ
อ่ะ เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ นี่ไง ดูวิธีการ
แตะหน้าจอ
มันต้องใช้การ์ดหรอ ขั้นตอนก็คือแตะหน้าจอแล้วเลือกที่ เลือกลายที่ชอบ เลือกวิธีการชำระเงิน หลังจากที่ชำระเงินเสร็จ รอเครื่องทำขนมสายไหมเสร็จแล้ว อันนี้มันใช้ได้จริงปะเนี่ย เออ เครื่องเขายังหมุนอยู่ อ่ะกวิน เอ้ยกวินกับป๊าป๊าไปแล้ว
กด รอ
แล้วก็ อุ้ย
ถ้ามันเลือกไม่ได้เหรอ เอาไหนดีอะ
เดี๋ยวนะ เลือกลายที่ชอบก่อน พี่ป๊อปเลือกเลยกวินอยากได้ลายไหนอะลูก
เอาอยากได้ลายอันนี้อะ อยากได้
อันนี้เหรอ อ่ะเลือกเลย แตะปุ้ง
เช็คเอาท์เหรอ
หนึ่งร้อยอ่ะ
เช็คเช็คเอาท์
เช็คเอาท์ค่ะ เป็น cash
เดี๋ยวกินกับบิง
อ่ะ insert อันนั้นพอดีไหมคะ ร้อยหนึ่งปะ
พอดีค่ะ
โอเค โอเค
มึงดูเขาทำอะไรดิ
รอเครื่อง อ๋อ
หุ่นยนต์ robot
เขาเป็น robot อ่ะ
บินเดี๋ยวบินดู
อ่ะดูดูดู
เฮ้ย พี่ป๊อป
ใหญ่มากเลยอะ
เออหมามาก็ตื่นเต้นไปด้วยนะหมามาไม่เคยรู้จัก อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้ว
ไม่ไม่มันรอรอ ให้กวินไปดูตรงนั้นได้
ได้หมดเลยค่ะ ส่วนเราอยู่ตรงนี้แหละหมามาอยากรู้ ว่าเขาทำยังไง
ถ้าอ๋อมันมันเริ่มออกสีแล้วหรือเปล่า เอารับตรงนี้ใช่ไหมคะ
กรุณาหยิบขนมสายไหมอ่า น่าจะใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
ใช่ค่ะจริง
อันนี้เคยเคยหนูเคย
ครั้งแรกเลยพี่เหมียว
หนูหนูเห็นมันนานแล้วนะ
อ้าวเหมียวไม่ชวนหมามานะ
มันมีมานานแล้วแต่ว่าหนูเพิ่งเห็นแบบ
ไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้น
มันหนูเพิ่งเห็นในห้างแถวบ้านเราที่เราอยู่เนี่ยแหละ
มันจะมองไม่ชัดหรอกเพราะว่าตู้มันมัว
หนูก็ไม่เห็น
ได้ได้อันนี้ ก็คือได้ประมาณนี้เลย
ใช่หนูก็เลยบอกว่ามันใหญ่
อืม
สวยอยู่
สวยเลยแหละ
อ๋อแล้วสั่งเป็นสีฟ้าเขากำลังทำสีฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
จำจำจำข้างนอกไม่ได้แล้วนะ
นี่ไงสีฟ้าสีฟ้าแล้ว
อืม
ใหญ่มากเลยอ่ะ
หมดไหม
มาแล้ว
มามาว่าใกล้จะเสร็จแล้วเพราะได้ยินเสียงเหมือนฝาประตูจะเปิด
นี่ไงคะประตูเปิดแล้ว
อ่า
เปิดแล้ว
โอ้ หยิบเลยค่ะ ว้าว ปิดแล้ว
กินเลยนะ
อ่า finally ค่ะ
อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ป๊อปได้มาหนึ่งดอก
ทุกคนต้องลอง
ดอกใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าป๊อปอะ
คิดว่าบางคนน่าจะเคยลองแล้วเพราะมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
มานานมานานมากแล้ว แต่ว่ามามาไม่รู้จักนะ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าเคยเห็นในโซเชียลแต่ไม่รู้ว่ามันมันมันมีอยู่ที่ห้างแบบนี้
แต่ว่า แม่หนูไปห้างอะไรแบบนี้หนูไม่เจอหนูก็เลยแบบเพิ่งมาเจอนี้
อ่ะแล้วพี่ป๊อปรู้ได้ไงว่าที่นี่มี เคยเจอ
เพราะว่า วันที่เราไปก่อนหน้านี้ที่เราไปซาริโอมามาเนี่ยหนูเดินผ่านตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมีตั้งอยู่แบบนี้เลยแล้วหนูก็จำตู้ได้
เอ๊ะ หรือว่าเขาเพิ่งเอามาตั้งปะ
น่าจะใช่เพราะว่า
ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยเจอ ไม่ ถ้าเกิดว่า
ใช่
ถ้าถ้ามีพี่ มีก่อนหน้านี้พี่ป๊อปน่าจะไอ้นี่แหละอืม
ใช่มันมันมันเพิ่งมี
อืม เป็นไงรสชาติ รีวิวหน่อย
อ่าอ่ะมันแบบว่า
<laughs> มันหอมไหม
รสแตงโมอะยังไงไม่รู้อะ
อือหือ
ว่าเอาอะแคนดี้
Candy ต็อก โอเคเนาะ สมหวังแล้วเนาะ กลับบ้านได้เนาะ อ่ะ โชว์เล็บค่ะ อ่ะ มาค่ะ มาโชว์เล็บค่ะ
มันเปื้อนสายไหมหมดแล้ว
โอเค เลียได้ไหมอ่ะ น้ำตาล อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Khunmaemoun ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปเลย สมใจละ สมใจละ ภารกิจสำเร็จ
อืม
นี่ไงมันคืออะไรอ่ะพี่เหมียว
อันนี้เราเคยกินแล้ว
ฮะ
เราเคยกินแล้ว
อ๋อไอ้ที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม ตอนนี้มาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะ พากวินมาเดินเล่น พาพี่ป๊อปมาเดินเล่น มาทำภารกิจ
อยากเที่ยว
อยากเที่ยว อยากเที่ยวก่อน ก่อนกลับต่างจังหวัดยาวๆ บุยบุย
ก่อนขอกินตรงกลางให้ดู
อ่ะ
เอ้ามันเป็นไม้
กวินต้องไปดูปลาแน่เลยอ่ะ
มันคนละรสชาติ บ๊ายบาย